สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นกก็จะมาชวน ทำ แล่ปลาปลามากุโระ แบบร้านซูชินะคะ แบบร้านซูชินะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อย่างอื่นนะคะ ก็ ล้างมือด้วย เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ก็ที่แรกนะคะแม่นกเข้าไปทำงานที่ร้านซูชิเนี่ย เข้าไปทำงานใหม่เนี่ย รุ่นพี่ให้แล่ปลาวันละสิบกิโลนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้ถ้าทำช้า รุ่นพี่ก็จะว่าเอานะคะ เราก็ต้อง เร่งทำงานให้เป็น แล้วก็ ต้อง ขยันทำงาน แล้วก็เพื่อฝึกความถนัดแล้วก็ชินนะคะ มันจะมีปลาใช่ไหมคะ ปลาจะเป็นเส้นใช่ไหมคะ เส้นเห็นไหมคะ เส้น แต่ว่าเราจะตัดขวางนะคะ ห้ามตัด เส้นนะคะ ห้ามตัดตามเส้น แต่ว่าให้ตัด ขวาง นะคะ นะคะ มันจะเป็นเส้นใช่ไหมคะ จะเป็นเส้นลงแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย เส้นนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เราจะ เราจะวางขวางนะคะ จะวางขวางของเขียงนะคะ เขียงของเรามันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะวางขวางนะคะ เราจะวางขวาง เราก็จะเริ่มตัดแล้วนะคะ แต่มีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับตรงนี้นะคะ นี่คือห้ามเอามีดขึ้นลงขึ้นลงนะคะ จะทำให้ เนื้อปลายุ่ยแล้วก็ไม่อร่อยเลยนะคะ ให้ตัดทีเดียวเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ ที่ร้านซูชิเนี่ยเขาจะมีกี่กรัมกี่กรัม ให้เราตัดออกมาแล้วเราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูนะคะ ส่วนมากมากุโระเนี่ย จะสิบกรัมนะคะ ไม่ให้หนาไม่ให้บาง ทุกชิ้นทุกชิ้นเนี่ยจะให้เท่ากัน คือสิบกรัมนะคะ ถ้าปลาตัวไหนที่มันใหญ่เกิน หรือว่ามันเล็กเกินเนี่ย เขาก็จะไม่เอา เขาก็จะไม่เอานะคะ เขาจะให้ เอาขนาดเดียวกัน ห้ามวางมีดตรงนะคะ ให้วางมีดขวาง แล้วเราก็ตัดทีเดียวนะคะ ตัดเอาตรงมีดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้ามขึ้นลงขึ้นลงนะคะ นี่เคล็ดลับข้อสำคัญเลยนะคะ ให้ตัดทีเดียวนะคะ เนื้อปลาเนี่ยจะอร่อย แล้วก็สิบกรัมนะคะ เมื่อกี้เราวัดแล้วเนาะ ใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ ดันไว้กดไว้นะคะ กดไว้ แล้วก็ชั่ง สิบกรัมนะคะ มากุโระนี่ส่วนมากจะสิบกรัมนะคะ หนามากก็ไม่อร่อยนะคะ บางมากก็ไม่อร่อยนะคะ ประมาณสิบกรัมนะคะ จะอร่อยนะคะ สิบกรัมนะคะ ให้วางมีดนะคะ ขวางนะคะ แล้วก็ตัดทีเดียว อันนี้คือเคล็ดลับของเรานะคะ แล้วก็ชั่งสิบกรัม ถ้าส่วนไหนที่มันใหญ่เกินแล้วก็ต้องแล่ออกหั่นออกให้มันครบสิบ เพราะว่าถ้าใหญ่เกิน แล้วเอาไป แล้วเอาไปขาย ถ้าเอาไป เอาไปส่งงานเนี่ย เขาไม่ให้นะคะ เขาบอกว่าเราทำงานลวกๆไม่เรียบร้อยนะคะ เราต้องพยายามทำงาน ออกมาทุกชิ้นเนี่ยให้สิบกรัมเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ครั้งเดียวเลย ปาดครั้งเดียวแล่ครั้งเดียว แม่นกทำงานที่ร้านซูชินะคะ แล่วันละสิบโลค่ะ นี่ก็ช่วงปีใหม่เนี่ย ประมาณยี่สิบโล จนหลังเคล็ดเลยนะคะ จนหลังเคล็ดมือนี่แบบชาเลย เพราะว่าปลาเนี่ยเขาต้องเอาไปแช่แข็งก่อน ถ้าปลาเอาไปแช่แข็งเนี่ย มันจะไม่มีพวก อ่าเขาเอาไปฆ่าเชื้อก่อนนะ เอาไปฆ่าแช่แข็งเนี่ยคือเอาไปฆ่าเชื้อก่อน เห็นไหมคะ เวลาเราไปทานที่ร้านซูชิเนี่ย เนื้อปลามันจะเป็นเย็นๆใช่ไหมคะ นั่นแหละคือปลาแช่เย็น ปลาแช่เย็นก็คือเขาต้องเอา มันก็จะมีอุณหภูมิวิธีเก็บของเขานะคะ ที่สะอาดมากๆ เนี่ยค่ะ จะสิบกรัมใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สิบกรัมไม่หนาไม่บางนะคะ หนาเกินไป มันไม่อร่อยนะคะ บางเกินไป มันก็เวลาจิ้มซอสอะค่ะ มันจะเค็มไป ประมาณสิบกรัมค่ะ นี่ค่ะ สิบกรัม เป๊ะๆเลยค่ะ
เนื้อปลาทุกชิ้นจะต้องสิบกรัม ความหนาความบางจะต้องให้เท่ากันนะคะ ร้านซูชินะคะ สิบกรัมเห็นไหมคะ
ไม่รู้เข้าทำงานร้านซูชิวันแรก รุ่นพี่ก็ถือปลามาเลยสิบโล แล้วก็ตั้งเวลาไว้
เคล็ดลับ
หลังจากแล่ปลาเสร็จก็ไปท้าให้ทำอย่างอื่น หนึ่งวันของการทำงานที่ร้านซูชินะ จะไม่ให้ยืนอยู่นิ่ง
ขวางนะคะ มีดแนวขวาง
นะคะ ให้เอียงมีดนะคะ
ก็ ทีเดียวเลย
เราจะซูมให้ดูนะ ปาดทีเดียวเลย แล่ทีเดียวเลยนะคะ เคล็ดลับคือห้ามเอา มีดขึ้นมีดลงมีดขึ้นมีดลง ทำให้เนื้อปลา ลุ่ยไม่อร่อย เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแล่ปลาสไตล์ซูชิก็เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พอดูคลิปนี้จบนะคะ แล่ปลาสไตล์ซูชิได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ จากประสบการณ์จริงที่เคยทำงาน อ่ะ ที่ทำงานนะคะ เขาจะมีวิธีแล่ปลาเนี่ยค่ะ ของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ สวยมากๆ น่าทานมากๆเลยนะคะ เนี่ยสไตล์ร้านซูชิร้านดังเลยนะคะ แม่นกแล่ปลาวันละ ตอนนี้ ยี่สิบ กิโล ไปทำงานใหม่ๆให้ สิบ กิโล จนได้ อืม เพื่อความชำนาญของเรา เราก็ต้อง หัดงาน ให้เป็นนะคะ ตอนที่แล่ปลาใหม่ๆนะ แม่นกก็ไปซื้อคอนยากุ คอนยากุที่บ้านเรามีหรือเปล่าเนาะ มันจะเป็น อ่า เจลลี่อะค่ะ เหมือนเจลลี่อะ คล้ายๆเจลลี่อะนะคะ มันจะเป็นขนาดนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้สวยมากๆค่ะ แบบนี้โอเคเลย สิบ กรัม แล้วก็มันจะเป็น มันจะมีความยาวด้วย เขาจะให้มีความยาว ความยาวแล้วก็ ขนาดของเขาให้เป๊ะๆๆนะคะ ไม่สั้นเกิน ไม่ยาวเกิน ไม่แหลมเกิน ไม่บางเกิน ไม่หนาเกินนะคะ ถ้าอันไหนที่เรา ทำงานผิดพลาดเขาก็จะไม่เอานะคะ นี่เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ สวยมากๆค่ะ น่าทานเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ไม่ ไม่บางไม่หนาเกินไปนะคะ ไม่บางไม่หนาเกินไป แบบนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจวิธีแล่ปลานะคะ ก็ คอมเมนต์มา หรือมีอะไร ก็สอบถามมาได้นะคะ